สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลคะวันนี้กลับมาพบกับครูแอนอีกแล้วนะคะในวันพุธที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลทุกๆคนคะ อ่าวันนี้ให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนบุคคลและสถานที่ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วให้เด็กๆเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้าแปดนะคะลูก กิจกรรมในวันนี้ก็คือเราช่วยกันทำงานนะคะ อ๋อเป็นรูปภาพที่ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานอยู่ที่บ้าน เด็กๆเคยช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านอะไรบ้างคะอ่าลองดูในรูปภาพสิคะเคยทำกันไหมเอ่ยในรูปแรกก็คือช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำไมล่ะคะล้างรถอ่าเคยล้างรถช่วยคุณพ่อไหมคะ รูปที่สอง อ่าเก็บผ้า เก็บผ้าเวลาคุณแม่ตากผ้าเสร็จแล้วก็ไปช่วยคุณแม่เก็บผ้าเด็กๆเคยช่วยคุณแม่เก็บผ้าไหมคะ รูปที่สามเด็กๆกำลังรดน้ำผักอ่า รดน้ำผักที่บ้านเด็กๆปลูกผักไหมคะ อ่าเมื่อเราคุยสนทนาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาบอกให้เด็กๆใช้นิ้วมือลากเส้นจับคู่ภาพที่ปฏิบัติแบบเดียวกันแล้วใช้สีเทียนลากตาม อันไหนคะ ปฏิบัติแบบเดียวกัน ล้างรถก็จะต้องมาอยู่ที่รูปนี้ใช่ไหมคะ อ่าเช็ดรถเหมือนกัน ต่อไปเก็บผ้า ก็จะต้องอะไรคะลูกนี่ค่ะเด็กคนนี้ก็ช่วยคุณแม่เก็บผ้าเหมือนกัน ต่อไปรดน้ำผัก แน่ คนนี้ก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่รดน้ำผักเหมือนกัน เสร็จแล้วเอาสีเทียนขึ้นมา ลากลงไปเลย แบบนี้ค่ะ นี่ก็ลากลงมานี่ค่ะ ให้สัมพันธ์กันนะคะลูก แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะไม่ยากเลยเด็กๆลองไปทำกันดูนะคะ ค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลคะเมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเสริมประสบการณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนอ่านคัดกอถึงฮอขึ้นมานะคะ แล้วให้เด็กๆเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้าแปดค่ะ หน้าคอควายนะคะ หน้านี้ค่ะ อ่าเด็กๆอ่านพร้อมกันนะคะ คอควาย คอควาย เขียนแบบไหนคะลูก อ่าให้เด็กๆทำหัวขึ้นมาก่อน ลากลง แล้วก็ลากขึ้นไป โค้ง แล้วก็ลากลงมา แบบนี้ค่ะ ต่อไปมาเขียนข้างล่างด้วยนะคะลูก ตามรอยปะเลยค่ะลูก ให้ครบทุกตัวเลยนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว ก็ให้เด็กๆระบายสีรูปควายตรงนี้นะคะ ให้สวยงามเลยนะคะ อ่าเด็กๆลองไปทำกันดู เมื่อทำเด็กๆทำเสร็จแล้ว ก็ให้เด็กๆเตรียมใบงานศิลปะขึ้นมาเลยค่ะ ให้เด็กๆทำเสร็จแล้วส่งรูปภาพมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลและเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งทุกคนนะคะ ให้เด็กๆเตรียมใบงานศิลปะสร้างสรรค์แผ่นนี้ขึ้นมาเลยค่ะ เราจะมาทำการ์ดวันแม่กันนะคะ ให้เด็กๆระบายสีรูปการ์ดวันแม่ให้สวยงามก่อนนะคะ ระบายสีตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ อ่าคุณครูก็ระบายเสร็จแล้วเป็นแบบนี้นะคะ สวยไหมเอ่ยลองเด็กๆลองทำดูสิคะว่าการ์ดของเด็กๆสวยไหมเราจะมอบให้คุณแม่ในวันแม่นี้นะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอคุณพ่อคุณแม่นะคะช่วยตัดออกมา อ่าใช้กรรไกรตัดออกมานะคะลูกมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วให้เด็กๆพับ มันก็จะเป็นรูปหัวใจใช่ไหมคะแบบนี้ค่ะ อ่า เปิดมา คุณครูจะให้เด็กๆเขียนชื่อลงไป เด็กๆชื่อน้องอะไรก็เขียนลงไปเลยนะคะ ชื่อเล่นข้างล่าง ใส่ชื่อจริงและนามสกุลด้วยนะคะ ใส่ชั้นมาให้คุณครูด้วยค่ะคุณครูจะได้รู้นะคะว่าเป็นผลงานของใคร อ่าเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมเอาการ์ด ไปไหว้คุณแม่นะคะ เย็นนี้ก็ไปกราบที่ตักท่านแล้วก็ไปไหว้ท่านนะคะ ท่านก็จะได้รักและภูมิใจในตัวของเด็กๆที่เด็กๆเป็นลูกที่ดีของท่านค่ะ อ่าเด็กๆลองไปทำกันดูนะคะ แล้วส่งผลงานของเด็กๆมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ